สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว imobizone ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ สำหรับรุ่นล่าสุดที่เราเพิ่งได้กันมานะครับ i-mobile IQ9.1 นะครับ ด้วยหน้าจอขนาด 5.7 นิ้วนะครับเป็น HD นะครับ 720p และยังมีความสามารถของ Smart Gesture นะครับซึ่งเป็นการควบคุมเครื่องโดยผ่านท่าทางต่างๆนะครับ เรามาดูกันว่าตัวเครื่องนะตัวกล่องนะครับมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับด้านหน้า i-mobile IQ9.1 นะครับหน้าจอเป็น HD นะครับ 5.7 นิ้ว ส่วนด้านล่างก็ความสามารถเด่นๆนะครับฟีเจอร์เด่นๆกล้องหลังนะครับ18ล้านพิกเซลนะครับ BSI Auto Focus นะครับกล้องหน้า5ล้านพิกเซลนะครับ CPU จะเป็น Quad Core 1.2 นะครับ ROM นะครับ เป็น16 กิกแล้วนะครับแต่ไม่รองรับ SD card นะครับ RAM เป็น 1 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ระบบปฏิบัติการ Android 4.2 นะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดสเปค นะครับ สำหรับ 3G นะครับยังแยกค่ายอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น 9.1 นะครับจะรองรับ 850 กับ 2001 นะครับแล้วก็จะเป็นมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น IQ 9.1A นะครับจะเป็น 900 กับ 2001 นะครับ Internal Memory นะครับ ROM เป็น 16 แล้วนะครับแล้วก็ RAM เป็น 1 เหมือนเดิมกล้องหลังกล้องหน้านะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน4 นะครับ แบตความจุอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เขียนไว้จะเป็น สีขาวนะครับ เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับ เปิดเครื่องออกมานะครับสีขาว แพ็กเกจด้านข้างเป็นโฟมนะครับกันกระแทกเหมือนเดิม2ชั้นนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ หน้าจอขนาด 5.7 นิ้วนะครับ Quad Core 1.2 นะครับ ROM 16 RAM 1 นะครับ กล้องหลังนะครับ18ล้านพิกเซลนะครับ Auto Focus BSI นะครับกล้องหน้า5ล้านนะครับ รองรับ2ซิมนะครับ <coughs> GSM จะเป็น900แล้ว 1,800 นะครับ ส่วน 3G นะครับจะเป็น อย่างที่บอกออกไปนะครับ850 2001 แล้วก็ 9.1A จะเป็น900 กับ 2001 นะครับ Android 4.2 นะครับ Jelly Bean เปิดเครื่องกันหน่อยดีกว่า นะครับเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า ระหว่างรอเปิดเครื่องนะครับมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ Smart Cover นะครับ เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ สามารถพับได้นะครับฝาปิด สวยงามทีเดียว ต่อมานะครับเป็น Micro USB นะครับสายแบนนะครับ หูฟังนะครับเป็น EarPod นะครับ สีขาวนะครับตรงตามตัวเครื่องแล้วพร้อม ไมโครโฟนสำหรับการสนทนานะครับ Small Talk หัวชาร์จนะครับอะแดปเตอร์นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ ฟิล์มกันรอยนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ เปิดเสร็จแล้ว มีแนะนำการใช้งานนะครับโอ้โหติดตั้งแอปมาให้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เรามาดูว่า เหลือพื้นที่ให้เราใช้งานเท่าไหร่กันเอ่ย ประมาณ 11 กิกะไบต์นะครับพื้นที่ที่เหลือมาให้เราใช้งาน ลงแอปได้เพียบเลย คำสั่งนะครับ Smart Gesture นะครับ เดี๋ยวเราลอง รอดูรีวิว เต็มๆนะครับสำหรับความสามารถฟีเจอร์นี้นะครับ นะครับ สำหรับราคาเปิดตัวนะครับ i-mobile IQ9.1 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,490 บาทนะครับสนใจ ไปชมได้ในงาน Thailand Mobile Expo 2013 นะครับที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ แล้ว เราลองมาดูรีวิวตัวเต็มกันดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการแกะกล่องไว้เพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ